ดูสิสวน สวนเล็กๆข้างบ้าน ฝนตกตลอดเลย น้ำก็ท่วมขังมันมีคลองเล็กๆ เนี่ย ก็ไม่ค่อยกล้าออกมาเท่าไหร่กลัวลื่นไง นี่ไง คลองคลองน้ำนั่นไง นั่นมันก็จะไหลไปลงท่อใหญ่อยู่แถวถนนหน้าบ้านใกล้ๆ อืม แต่ว่า ตอนนี้ มีแดดออกนิดหน่อย แล้ว มันก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน <laughs> ฝนตกไปไหนบ่ได้ ก็ เออ อยู่บ้านก็ อะ มีอะไรกินก็กินไปที่บ้าน ปรากฏว่า เราก็มาเล็งมะพร้าวต้นนี้ นี่มันบ่สูงแหง มันมันพอไหวนะ ที่เราจะใช้ตะขอเกี่ยวนี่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  นี่ นี่ นี่มันเป็นไม้ตะขอเด้ เออ มันมีมะพร้าวต้นนี้แหละ ที่มัน ไม่สูงมาก นอกนั้นก็มีแต่ต้นสูงๆได้แต่มองดู ไม่มีปัญญา ได้กิน ก็ปล่อยให้มันแห้งร่วงหล่นลงมา ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเขาไม่พวกทำกะทิเขาก็ไม่อยากเอา เขาบอกว่ามันไม่ใช่พันธุ์ที่จะใช้ทำกะทิ มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมมันก็ลูกเล็กๆ เออ วันนี้เราก็จะเกาะมะพร้าวมากิน นี่ไง เออ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ทำอยากกินนี่ แล้วก็เกาะเกาะเกาะ เอาเกี่ยวตะขอเกาะเกาะแล้วก็ดึง เกาะแล้วก็ดึง ดึง อืม เกาะแล้วก็ดึง แซงนี้มันน่าจะพอดีนะ น่าจะเป็นเนื้อมาอ่อนๆ เดี๋ยว เออ น่าจะพอดี เดี๋ยวเอาลองมาชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ อ่า เราก็จะดึงมันดึงมัน ดึงจนมันขาดนั่นแหละ เอา เอาชิ เอาได้ไหม โอ้ย สิได้กินบ่ อ้าวได้หนึ่งลูก <laughs> ได้แล้วหนึ่งลูก เออเอาเอาอีกสักลูกไหม เอาเอาไปชิมดูก่อนว่ามันพอดีไหม ถ้ามันพอดีแล้วค่อยๆมาเอาอีกนะ อ่าโอเคโอเคโอเค ชิมก่อนชิมก่อน นี่ เริ่มแรก เราก็จะดูนี่ มันมีรอยอะไรก็ไม่รู้ นี่นี่ เออ เราก็จะล้างก่อนแล้วกันมันเปื้อน ล้างก่อน เพราะว่ามันหล่นใส่ ตรงที่ฝนตก มันแฉะๆมีแต่มีดินติดนิดหน่อย เราก็จะล้างก่อน ล้างให้สะอาดก่อน นี่ให้มันสะอาดมันจะได้ ไม่ถูกกับ เวลามาปอก วันนี้เราเอามาสองลูก เอามาสอง เอามาสอง ลูกนี้ก็ นี่มีรอยอีก อืมน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ข้างในน่าจะดี เออเอามาสอง ผึ่งไว้ผึ่งไว้ นี่ ได้ละ เดี๋ยวเราจะสับกินน้ำมัน ว่าจะหวานไหม นี่ มีดอิโต้ มีดอิโต้ เออ จะไว้สับมะพร้าว มันต้องเป็นมีดใหญ่หน่อยไม่งั้นจะสับไม่ได้ แต่ว่า เราต้องอาศัย เออลงพื้นเพราะว่ากลัว <laughs> สิถูก <laughs> มันจะถูกมือ เดี๋ยวนะ นี่ผ่าเสร็จแล้ว เนื้อกำลังพอดีเลย อืม อืม อร่อยหวาน อืมหอม อืม หอมมาก เนื้อ น้ำเต็ม เนื้อกำลังพอดีเลย เนื้อกำลังพอดีกินนี่ มีพอดีกำลังพอดีกินเลยเป๊ะมากอืม อืม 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 หมดหมดหมดหนึ่งลูกอิ่มพอดี โอ้แต่เราใส่มาสองลูกนะ นี่อะไร อะไร อืม นี่เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าว กำลังพอดีกิน นี่ อืม อืมอืม อืม อืม กินแล้วมีพลังดีเนี่ย มะพร้าวอ่อนเนี่ยอ่อนๆเลยกำลังใสๆอ่ะพอดีอร่อย อืม อืมเป็นวุ้น อร่อย อืม <laughs> อร่อย อย่างนี้เลยที่เราอยากกิน มันต้องพออย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ แก่กว่านี้ก็ไม่อร่อย ถ้าอ่อนกว่านี้มันก็จะเปรี้ยวๆไม่หวาน นี้เป๊ะมาก เนื้อเป๊ะมาก อร่อย ขอบอก อืม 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 อืม